รถชนไหม
ลุกไป
เห็น
ไม่มีคนอยู่
มีใครอยู่ไหมเดี๋ยวไปถาม
ไม่มีใครอยู่
โอเค
ป้าเดี๋ยวมาให้ป้าเขาบอก
เนี่ยต้องอย่างนี้ต้องเหมาอย่างนี้ต้องเหมาลูกชิ้นกันแล้ว
ต้องให้ป้าเขาเล่าให้ฟัง
ป้าสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ ชนกันยังไงนะเราเห็นเหตุการณ์ไหม
เห็นเขา เหมือนว่าเขาจะแซงรถเก๋ง มันมีรถคันนี้จอดอยู่คันนึง
ครับ
แต่มันล้นออกมานี่ไงแต่เขาเบียดขึ้นมาแต่เขาแซงขึ้นมาได้แล้วทีนี้เขา เข้าไปเกาะล้อรถใหญ่เองไง
อ๋อลุงแกจอดอยู่ใช่ไหม
มันมีรถคันนึงอะจอดรถใช่แต่มันก็แคบหน่อยแล้วมันเลยคันมอไซค์เลยมอไซค์มาอีกนะ
เออ กระบะสี อ๋อใช่ อืมรถเขาจะออกเนี่ยสู้รถทางตรงไม่ได้อยู่แล้วไงฮะรถผมรถใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้ยังตกใจกลัวแก
กลัวกลัวมีใครเจ็บไงเออ
จอดใต้กระโดดจะกระโดดเลยเมื่อกี้ <laughs> ตกใจมากเลย
ครับ
แต่รู้อยู่ว่าไปเกาะล้อน่ะเห็นอยู่ก็หันไปพอดีเกาะล้อตรงล้อรถใหญ่พอดี
อ๋อฮะได้ครับได้โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ